หมอลำเกิดมาแต่เมื่อไหร่ หาไม่เจอเลยโลกตรงนี้มันเกิดมาทางใดบ้างบางท่านก็บอกว่าเกิดมาทางพิธีกรรมการรักษา บางคนก็บอกว่าเกิดมาในการอ่านหนังสือผูก คำว่าหมอลำตัวนี้คือหมอลำคือผู้ชำนาญการด้านการขับร้องนำภาษาถิ่นเข้ามาไล่เข้ามาบรรยายแต่พอนำเข้ามาแล้วก่อนที่จะคำว่าเป็นหมอลำได้เราต้องเข้าใจหลักคำว่าหมอลำ หมอลำนี่มันก็จะแบ่งออกไปแต่ก่อนเนี่ยคือไม่ได้แบ่งหรอกเขาเพียงแต่บอกหมอลำอย่างแน่อะไรอย่างนี้เขาจะถามเจ้าลำทำนองอย่างเจ้าลำหมอลำอีอย่างหมอลำจนแบ่งออกไปเป็นเราแบ่งออกไปเป็นเพื่อให้เกิดความชัดเจนต่อในเรื่องของการศึกษาด้วยเราแบ่งออกไปเป็น5ประเภทหมอลำพื้นคำว่าพื้นคือการเล่านิทานถ้าภาษาอิสานว่าเว้าพื้นนั่นพื้นนี่เว้าพื้นนิทานนั่นเว้าพื้นครอบครัวนั่น การบอกว่าพื้นนี่คือมีทางเล่าทั้งความดีและความไม่ดี หมอลำกลอนกลอนหมายถึงนำบทกลอนต่างๆระหว่างชายหญิงโต้ตอบกันหมอลำกลอนเราก็จะแบ่งทางด้วยนะครับ การขับร้องหมอลำกลอนจะมีลำทางสั้นทางยาวทางเต้ยเต้ยยังแยกออกไปย่อยออกไปว่าเต้ยธรรมดาเต้ยโคงเต้ยพม่า นี่คือหมอลำกลอนหมอลำกลอนเนี่ยถ้าภาคกลางก็คือลำตัด เพลงเรือเพลงฉ่อยเพลงอีแชร์ไอ้พวกเพลงฉ่อยเพลงอะไรของคุณขวัญจิตอะฮะ นั่นคือลำกลอน ใช่ตอบโต้กันตอบโต้ทั้งเขาเรียกว่าทั้งโต้วาทีโต้วาทีในเรื่องของชายหญิงโต้วาทีในเรื่ององค์ความรู้จาทั่วไป ส่วนอันที่สามคือหมอลำเรื่อง หรือหมอลำโม ถ้าบอกว่าไปจ้างหมอลำโมแน่ไปจ้างหมอลำเรื่องแน่คืออันเดียวกันพอมาถึงประเภทลำเรื่องถ้าภาคกลางก็คือลิเก ก็แสดงตามวรรณกรรมนั้นๆเรื่องราวต่างๆเป็นตัวละครค่ะถ้าทางภาคกลางก็เรียกว่าลิเกถ้าหมอลำเรื่องไปเล่นทางไปแสดงทางภาคกลางก็เรียกลิเกลาว ประเภทที่ 4คือหมอลำพิธีกรรม เดี๋ยวนี้นะเกือบจะหายากไปหน่อยแล้วลูกหมอลำพิธีกรรมคือหมอลำพิธีกรรมเนี่ยเกิดจากความเชื่อเต็มๆเลยคนอิสานก็จะเอาความเชื่อนี้มาเป็นใหญ่หมอลำพิธีกรรมคือหมอลำผีฟ้า คำว่าผีฟ้าตัวนี้นะในภาคอิสานมี20จังหวัดเขาก็จะเรียกแตกต่างกันอิสานใต้ก็จะเรียกอีกแบบหนึ่งอิสานกลางก็จะเรียกอีกแบบหนึ่ง ฉะนั้นน่ะทางตอนใต้เขาจะเรียกพวกกลุ่มปันโจรพวกอะไรอย่างเงี้ยทางอิสานทางแถบภูเขาก็จะเรียกว่าเหยาถ้าทางอิสานจ๋าๆนี่เขาจะเรียกผีฟ้าอะไรอย่างเงี้ยเป็นพิธีการรักษาประเภทที่4เนี่ยจะลำในเรื่อง ของความเจ็บไข้ได้ป่วย วงเวียนชีวิตว่าไม่สบายเพราะอะไรอย่างเงี้ยมันก็เสี่ยงทายไปในตัวรักษาความเจ็บไข้ได้ป่วยแต่ก็หายนี่คือเกิดจากความเชื่อ ส่วนประเภทสุดท้ายเนี่ยเป็นประเภท ท้องถิ่นถ้าไปอิสานตอนใต้ก็พี่น้องชาวเชื้อชาติเขมร ก็เรียกว่า ไม่เรียกรำ ไม่เรียกหมอลำแต่เขาเรียกว่ารำ รำ คำว่ารำกับรำแตกต่างกันนะลูกรำคือ ลำคือโอ้ยอะไรคือสองตัวเนี่ยตัวรอ ตัวรอ
รอเรือกับลอลิง
ใช่รอเรือคือ ถ้ารอลิงคือโอ้ยอะไรอย่างเงี้ยฮะฉะนั้นประเภทชาติพันธุ์นี่ ถ้าลงไปอิสานใต้เขาจะเรียกว่า ปันโจร ขับนั้นขับนี้รำเรือมเรือมอันเรเรือมเรือมสันตรุดเรือมอะไรอ่ะเขาจะเรียกว่ารำนั่นคือเป็นเรือม
อิทธิพลมาจากทางเขมร
ใช่ค่ะชาติพันธุ์นะค่ะ พอ กลุ่มนี้มาถึงผู้ไทยแถบลุ่มน้ำโขงชาติพันธุ์ลุ่มน้ำโขงก็เรียกว่ากลุ่มชาติพันธุ์ผู้ไทยอันนี้นะศิลปะเขาก็จะแสดงออกในรูปแบบของผู้ไทยการขับร้องทำนอง
ก็เป็นแบบภูไทย
ใช่ค่ะ จนกระทั่งถึงเครื่องแต่งกายนะลูก นอกจากภาษาแล้วแต่งกายก็บ่งบอกถึงว่ากลุ่มศิลปินผู้ไทยกลุ่มศิลปินอิสานใต้พวกนี้เขาจะบ่งบอกทั้งเครื่องแต่งกาย แต่สิ่งที่เรายึดเป็นหลักนั้นศิลปินหมอลำคำว่าหมอลำดนตรีคือแคน ดนตรีคือแคนคือหัวใจเราใช่ค่ะแต่แคนตัวนี้น่ะ พอมาถึงปัจจุบันนี้ แคนก็ไม่ได้ลงคนเดียวต้องมีตัวช่วยดนตรีสากลอะไรอะช่วยค่ะเข้ามามีบทบาทแต่การแสดงของหมอลำณปัจจุบันนี้เราไม่ได้ทำในหน้าที่ของเราคนเดียวเรามีตัวช่วยอย่างเช่นเราเห็นบอกว่าตัวประกอบตัวมาฟ้อนประกอบแต่ไม่ใช่แดนเซอร์นะลูกฟ้อนประกอบคนฟ้อนประกอบร้องหมอลำได้ พอ
ต้องร้องได้ด้วย
ใช่พอร้องหมอลำเสร็จก็ไปฟ้อนประกอบเขาเรียกว่ากลุ่มนี้คือตัวฟ้อนประกอบการขับร้องหมอลำ สิ่งที่ภาคภูมิใจคือลูกหลานให้ความสำคัญ ลูกหลานได้ยกคำว่าหมอลำกำลังที่จะก้าวต่อไปนี่แต่ลูกหลานก็ยกในความหนึ่งมีองค์ความรู้สมัยใหม่สองมีแนวความคิดที่สร้างสรรค์ให้หมอลำนะก้าวเหมือนศิลปะอย่างอื่นค่ะอันนี้มันน่าภาคภูมิใจ เคลื่อนแม้ทั้งการแต่งกายการพูดบทสนทนาก็ไม่ใช่เหมือนเดิมแล้วอันนี้ลูกหลานขยับไปน่าภาคภูมิใจไหมภาคภูมิใจ คือลูกหลานก้าวข้ามขั้นขึ้นไปเลย อันนี้นะคือน่าภาคภูมิใจลูกหลานเรา ฉันคิดว่าลูกหลานทำไม่ได้แต่วันนี้ลูกหลานฉันทำได้ดนตรีก็เช่นกันเราเอาดนตรีทุกอย่างมาผสมผสานให้เกิดแม้ทั้งการรำคือสมัยก่อนคือฟ้อนรำธรรมดาเดี๋ยวนี้นะไม่ได้ฟ้อนรำธรรมดาแล้วถึงบทเต้นก็มีบทแสดงออกก็มีอันนี้สิ่งที่ภาคภูมิใจแทนบรรพชนเรา สิ่งที่น้อยใจ บางท่านนะลูกศิลปินนะ คุณแม่ก็เห็นลูกหลานนะไม่ให้ความสำคัญ ไม่ให้ความสำคัญของความเป็นศิลปินท้องถิ่นลูกหลานอาจจะลืมรากเหง้าลืมบรรพชนผู้ก่อร่างสร้างหลักตรงนี้ให้ นับตั้งแต่การเป็นหมอลำต้องมีหมอแคนลูกหลานเดี๋ยวนี้นะไม่มีแคนก็ได้ อันนี้คุณแม่ จะเรียกว่าตัวเองเป็นหมอลำได้ไหมได้แต่มันไม่เต็มแต่สังคมกว้างๆนะท่านไม่รู้ด้วยว่าหมอลำคืออะไรเห็นร้องหมอลำร้องเพลงแบบหมอลำก็ว่าเป็นหมอลำเลยอะเราจะดนตรีอื่นมาใส่ได้แต่อย่าลืมว่ารากเหง้าที่เราจะเป็นหมอลำได้เราต้องมีแคน บางครั้งเราก็อยากจะพุ่งให้ไปแต่เรามองคนข้างหลังของเราบางกรณีค่ะยังไม่พร้อมเท่าไหร่ค่ะเราถึงที่ทำอยู่เดี๋ยวนี้เพื่อให้มันสุกงอมไงลูก ให้พร้อม
ตอนนี้เรากำลังเตรียมความพร้อมที่จะ
ค่ะ ใช่ใช่คือเตรียมพร้อมให้สุกงอมแล้วจะยื่นขึ้นไปถ้ายังไม่สุกคุณแม่ก็เป็นห่วงว่ายังไม่สุกแต่ที่เราทำงานทางกรมเราส่งเสริมนี่ก็เหมือนกับท่านจะเพาะบ่มให้ผลไม้พันธุ์นี้สุกเต็มที่เพื่อจะต้องก้าวไปแบบสง่างาม
เดินก้าว